สนับสนุนโดย Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก เอฟ ซี สายลูกทุ่งอีสานหมอลำตื่นเต้นคึกคักสุดๆค่ะ เมื่อพระเอกใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์กับลูกแพรอุไรพร รีเทิร์นร่วมงานคอนเสิร์ตคู่กันอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลังจากลงจากหมอลำเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพร งานนี้ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ในรอบกี่ปีถึงถึงได้มาถึงได้โคจรมาพ้อกันเกือบยี่สิบปีเลยครับอ่าลงจากแม่นกหลังจากอ่าลงจากเสียงอีสานเพราะว่ากะพี่พี่น้องก็ถามว่าปียังคือได้ลงในช่วงนั้นบ่ได้อีหยังมากมายคือศิลปินมีการอิ่มตัว อิ่มตัวในช่วงหนึ่งแล้วก็ลงมาแล้วก็เป็นเอกเทศของตัวเอง แล้วก็หลังจากเป็นเอกเทศของตัวเองแล้วก็ แรงของแฟนเพลงแรงแห่งความศรัทธาของพี่น้องที่ถามว่าไอ้แพ้ไอ้ไหมคือบ่มาคู่กันมันหลายปีแล้วกะเลยได้กลับมาคู่กันอีกเทื่อนึงนะครับแล้วก็ปรึกษากันกับพี่ไหมบอกว่าก่อนเฮาเสียอายุล่วงเลยก่อนสิบ่มีเสียงก่อนที่แฟนเพลงจะห่างหายไปมากกว่านี้เราก็ขอมาทำหน้าที่ตรงถือว่าทำหน้าที่ก็แล้วกันนะครับทำหน้าที่ตรงจุดนี้มาร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่สร้างอรรถรสสร้างภาพพจน์สร้างภาพเก่าๆนะครับให้แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ยังจดจำลูกแพรไหมไทยอยู่ได้เบิ่งได้ชมกันเดี๋ยวนี้เป็นจังไดในในรูปแบบของสองพระเอกลูกแพรไหมไทย กะดีนะครับส่วนมากกะงานกลางแจ้งกะสิบ่ปานใดมีมีไฟล่าสุดเนี่ยก็ของของพี่ก้องนะครับก้องห้วยไร่นะครับที่ไปคอนเสิร์ตใหญ่เพิ่นแต่ส่วนมากของสองสองพระเอกเดี๋ยวนี้สิได้เข้าตามผับหลายกว่าตามผับตามร้านอาหารนะครับบ่ว่าสิเป็นตะวันแดงบ่ว่าสิเป็นร้านอาหารต่างๆจังหวัดใหญ่ๆนะครับจังหวัดของอีสานเฮานะครับส่วนมากแฟนเพลงของลูกแพรไหมไทยเนี่ยก็ ผู้ที่สิเคยผู้ที่เพิ่นเคยไปกับพ่อกับแม่เพิ่นก็มีการมีงานเฮ็ดแล้วมีแรงซื้อแรงซื้อบัตรในส่วนอีกส่วนหนึ่งอัพอัพขึ้นมาอีกแบบหนึ่งส่วนงานกลางแจ้งก็บ่ปานใดนะครับเพราะว่าเป็นเป็นก็ถือว่าแยกแยกแยกกันทำมาหากิน นะครับแต่ว่าสองสองพระเอกลูกแพรไหมไทยเนี่ยก็เข้าตามผับตามตามบาร์ไปแล้วนะครับ
เอฟ ซี ของสองหนุ่มลูกแพรไหมไทย ถ้าอยากเจอทั้งคู่ไปม่วนกันได้เลยค่ะ ตามผับตามบาร์ทั่วประเทศนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย